ค่ะสุดท้ายเรื่องราวทั่วไทยช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะไปติดตามกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อชุมชนนะคะ
ค่ะ
โดยกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขนะคะเรื่องราวในการให้บริการรักษาสุขภาพให้กับคนในชุมชนแล้วก็กิจกรรมอสม.จะเป็นอย่างไรเอาเป็นว่าช่วงท้ายนี้เดี๋ยวเราส่งคุณผู้ชมไปติดตามกันนะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับเวทีท้องถิ่นพรุ่งนี้พบกันใหม่ค่ะเวลาเดิม 16:30 น.ถึง 17 น.
ค่ะ
รายการต่อไปรับชมสามมุมข่าวในช่วงนี้เราสองคนแล้วก็ทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เรื่องราวทั่วไทยวันนี้จะพาคุณผู้ชมขึ้นล่องท่องแดนอีสานไปเยี่ยมชมกิจกรรมที่ทางกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขหรือสบส.จัดขึ้นภายใต้โครงการที่ว่าอสม.นักจัดการสุขภาพให้คนไทยมีสุขภาพแข็งแรงสร้างความสุขความรักความปรองดองสมานฉันท์เพื่อเพิ่มพูนสุขภาพให้ชาวบ้านซึ่งภายในงานได้มีกิจกรรมโดยให้อสม.นำเสนอวิธีการให้ความรู้กับคนในชุมชนเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีสุขภาพดีสามารถพึ่งพาตนเองได้ซึ่งมีหมู่บ้านต้นแบบเข้าร่วมจัดนิทรรศการกันอย่างคับคั่ง ซึ่งปัจจุบันมีการดูแลสุขภาพกันมากขึ้นและมีกระแสตอบรับที่ดีสบส.จึงได้เข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยผลักดันธุรกิจสปาไทยให้มีมาตรฐานระดับสากลเพื่อเตรียมความพร้อมที่จะก้าวสู่ประชาคมอาเซียนในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า
เสริมสวยเพื่อสุขภาพพูดง่ายๆสามกลุ่มด้วยกัน นโยบายในการตรงนี้เนี่ยนะครับเราอยากจะให้สถานบริการมา เพื่อสุขภาพเหล่านี้เนี่ยได้มีคุณภาพมาตรฐาน ไม่มีการแอบแฝงนะครับ แล้วก็เป็นมาตรฐานระดับสากลตรงนี้นะครับ โดยใช้ภูมิปัญญาของเรา เพราะฉะนั้นนโยบายของเราก็คือจะต้อง บุคลากรที่ให้บริการตรงนี้เนี่ยจะต้องผ่านการอบรมนะครับในหลักสูตรการนวดนะครับ ซึ่งเป็นหลักสูตรมาตรฐานของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
นอกจากนี้ยังได้เยี่ยมชมโครงการสุขภาพตำบลดีวิสาหกิจชุมชนที่ยั่งยืนและกลไกสุขศาลาหมู่บ้านหรือศูนย์สาธารณสุขมูลฐานชุมชนซึ่งเป็นสถานบริการสุขภาพของคนในชุมชนแบบองค์รวมโดยยึดหลักปรัชญาพอเพียงมาพัฒนาเพื่อให้มีสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี กรมสนับสนุนบริการสุขภาพจึงได้มีการอบรมและสนับสนุนโครงการนี้ให้เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดไว้เพื่อแก้ปัญหาสุขภาพชุมชนและยกระดับให้เป็นชุมชนต้นแบบ
คืออสมของเราก็ได้นัดกลุ่มเสี่ยงออกมาประชุมแล้ววางแผนการที่เราจะขับเคลื่อนในชุมชนค่ะคือขับเคลื่อนก็ ให้ความรู้ให้คำแนะนำและลงติดตามเยี่ยมบ้านอยู่ตลอด ดูพฤติกรรมการกินดูการออกกำลังกายลงพื้นที่จนถึงในบ้านเลยค่ะ
กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขไม่เพียงแต่มอบสุขภาพที่ดีให้คนในท้องถิ่นเท่านั้นกรมสนับสนุนบริการสุขภาพยังคืนความสุขให้ประชาชนเมื่อสุขภาพกายดีแล้วสุขภาพใจก็ต้องดีด้วยเพราะอสม.เข้าถึงเข้าใจประชาชนที่สุด